ประการที่สองนะครับ ก็คือการตระหนักว่าอยู่ในโรมบทที่แปดข้อห้าถึงข้อที่หก นะครับถ้ามีใน PowerPoint ไปต้องอ่านด้วยกันไหมครับหนึ่ง สอง สาม ที่อยู่ฝ่ายเนื้อหนังก็ปักใจในสิ่งซึ่งเป็นของเนื้อหนังแต่คนทั้งหลายที่อยู่ฝ่ายพระวิญญาณก็สนใจในสิ่งที่เป็นของพระวิญญาณด้วยว่าซึ่งปักใจอยู่ในเนื้อหนังก็คือความตาย ซึ่งปักใจอยู่ในพระวิญญาณก็คือชีวิตและสันติสุขนะครับข้อนี้ก็คือต้องปักใจอยู่ในพระวิญญาณบริสุทธิ์ ก็คือว่าต้องขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ ช่วยให้เรา มีความคิดต่อตัวเราเองให้ดีขึ้น พระวิญญาณจะช่วย ให้ไอเดียกับท่าน เห็นไหมครับ พระวิญญาณจะช่วยให้แนวคิดแก่ท่านในการเรียนหนังสือพระวิญญาณจะช่วยให้แนวทางแก่ท่านในการแก้ปัญหาคนที่มาโกงเรา ว่าเราจะโต้ตอบไหมหรือเราจะทำอย่างไร พระวิญญาณจะให้ความคิดแก่ท่าน เป็นต้องมีประสบการณ์ในการพระวิญญาณให้ความคิดไหมครับ ให้ไอเดียให้ความคิด นะครับที่ผ่านมาพระวิญญาณก็ให้ความคิดกับผมนะครับ เนื่องจากว่าในค่ายที่เราจะไปกันที่ภูเก็ตเนี่ยปรากฏมีค่าใช้จ่ายหนึ่งซึ่งเราไม่ยังไม่ได้คิดแล้วก็เป็นค่าใช้จ่ายที่สูงด้วยก็คือค่ารถตู้ที่เดินทางไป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 มามาในระหว่างที่เราอยู่ในภูเก็ต แล้วถ้าเราไปกันหกสิบคนก็รถตู้อย่างน้อยก็มันหกคัน ค่าเครื่องจาก ค่ารถตู้จากสนามบินนะครับไปที่โรงแรมเนี่ยนะฮะ แพงมากเลยนะครับประมาณ สองถึงสามร้อย บาทต่อคน แล้วผมเคยไปอยู่เซ็นทรัลภูเก็ตเนี่ย หารถกลับโรงแรมยังไม่ได้เลยครับ ถามคันหนึ่งประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาท แพงกว่ากรุงเทพอีก นะครับแล้วเขาหลักที่เราจะไปพักเนี่ยห่างจากภูเก็ตอยู่ประมาณเก้าสิบกิโล ก็คือเชียงใหม่กับเชียงดาว จะเดินทางยังไง จะขึ้นรถโดยสารไปลงที่ อาเขตเอ้ยไม่ใช่ไปลงที่สถานีแถวเขาหลักแล้วจะไป โรงแรมยังไงดี ตายแล้วนะครับ ก็อธิษฐานขอพระเจ้าพระเจ้าให้ไอเดียว่าทำไมไม่ประสานหน่วยงานที่เขาจัดรถอยู่แล้วโอเคเพื่อเรื่องสั้นลงคือว่าตอนนี้ บริษัทเช่ารถสองบริษัทก็คือ Budget กับ Hertz สนใจในโปรเจกต์เรามากๆแล้วก็บอกว่ายืนยันเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าจะร่วมโครงการกับเราก็คือดูแลเรื่องการเดินทางฟรีในช่วงที่เราอยู่ในภูเก็ตพี่น้องว่าดีไหมครับ นี่คือไอเดียที่เมื่อเรามีความเชื่อในพระเจ้าแล้วเราไม่กลัวแล้วเราเพราะฉะนั้นนะครับถ้าคิดแบบกลัวนะครับโอ้โหไปภูเก็ตไม่ไปละค่าเครื่องก็แพงอยู่แถวนี้แหละไปค่ายนี่ดีกว่าห้วยตึงเท่า นะครับ เอกไปหาที่เช่าดูซิห้วยตึงเท่ามีที่ประชุมประมาณหนึ่งร้อยคนไหม <laughs> เอกขี่รถไปด้วยความเซ็งเป็ดมากโอเคห้วยตึงเท่าเราผมว่าพี่น้องครับค่ายปีนี้เราจะไป ห้วยตึงเท่าเท่าเท่า ฟังชื่อก็คือยังไงก็แก่ห้วยยังไงก็แก่ตึงเท่าภาษาเมืองก็ตึงเท่าจะใดก็ตึงเท่า นะคนไปไม่มีหนุ่มสักคนนะมันเหมือนถอยหลังเข้าคลองไงก็ไม่ทราบ นะครับแล้วกลางคืนบอกว่าไม่มีใครนอนสักคนแน่นอนต้องขี่รถมอเตอร์ไซค์กันไปไปไปนะฮะกลับมานอนที่บ้าน ตอนเช้าก็ต้องมาสายๆเสียลมไหมครับ เซ็งแน่นอนนะแต่ตอนนี้พี่น้องโอ้โหไปภูเก็ตพี่น้อง work ไหมครับ พักโรงแรมห้าดาวครึ่ง นะครับมีชายหาดส่วนตัวตื่นเช้ามาเปิดประตูระวังนะครับจะเดินตกสระเพราะมีสระว่ายน้ำอยู่หน้าห้องของท่าน รวมอาหารเช้าตื่นเช้ามากินอาหารเช้าด้วย ชวนใครใครก็อยากไปผู้จัดการฝ่ายขายของบริษัทบัตเจตมาคุยถึงออฟฟิศผมวันเสาร์ที่ผ่านมา คุยไปคุยมาเขามากับภรรยาเขา ผมบอกเนี่ยไปพักที่เขาหลักเปิดดูเฮ้ยเอ้ยผมว่างพอดีเลยช่วงนั้น คือผมว่างพอดีเลย ภรรยามีเรื่องเลยฉันก็ว่างเหมือนกันพาไปด้วย <laughs> ผมเลยว่าโอเคได้เลยฮะจัดให้เลยหนึ่งห้องมาได้เลยให้ให้พักฟรีได้เลยโอ้โหตื่นเต้นมากนะครับนี่ก็คือสิ่งที่เมื่อเราไม่มีความกลัวแล้วเราขอพระวิญญาณพระเจ้าช่วยพระวิญญาณก็ให้มีความคิดที่ดีขึ้นโอเคไหมครับพัฒนาเรื่อยๆความคิดจึงเปลี่ยนเป็นเงินได้ไหมครับเบ็ดเสร็จความคิดตรงนี้ บวกลบเงินแล้วมันสามหมื่นกว่าบาท ตอนนี้เราได้แล้วก็คือเราได้โรงแรมแคนเทอรี่แล้วเขาหลัก confirm เรียบร้อยตอนนี้รอจ่ายตังค์อย่างเดียว นะครับก็รอพี่น้องสะสมค่ายกับเอแหละนะครับแล้วก็ตังค์มัดจำเขานะครับจากห้องเราประมาณ สามพัน บาทหรือ หนึ่งพัน บาทนะครับถูกมากๆมีชายหาดส่วนอะไรก็ว่าไปนะครับผมก็โปรโมทเยอะมากเพราะนั้นขอพระวิญญาณช่วยเรามีความคิดที่ดีขึ้นนะครับเข้าใกล้พระวิญญาณก็คือเข้าใกล้พระเจ้าเข้าใกล้พระเจ้าก็มีความคิดเหมือนพระเจ้าใช่ไหมครับ พี่น้องพื้นฐานคนที่เรียนหนังสือมาจากการรับข้อมูลรับปัญญาที่ส่งต่อมาเป็นทอดๆนะครับมีระบบการคิดว่าทำอย่างไรจะถ่ายทอดปัญญาได้ถ่ายทอดโดยการสอน สมัยก่อนนะครับสมัยโรมหรือสมัยกรีกที่เป็นแหล่งแห่งสติปัญญาสมัยนั้นเนี่ยคนก็พยายามมาเฝ้าหาอาจารย์ที่ดีแล้วก็มาฟังคำสอนต่อๆกันไป รับคำสอนต่อๆกันมานะครับดังนั้น เราจึง คนที่สามารถจะมีสติปัญญาได้ก็คือคนที่รับคำสอนจากดีสมัยนี้นั้นคนอยากเรียนต่างประเทศเขาก็จะเลือกเรียนที่มหาวิทยาลัยที่ดีและเลือกเรียนกับอาจารย์ที่ดีใช่ไหมครับเพื่อไปอยู่ใกล้อาจารย์ที่ดีแล้วฟังไอเดียเขาว่าเขาว่าไงบ้าง พี่น้องสิ่งที่เรา ใกล้เกลือกินด่างก็คือการใกล้พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นครูของเราเห็นไหมครับเป็นผู้ช่วยช่วยของเราเป็น the helper เป็นผู้ช่วยของท่าน มีปัญหาสิ่งใดเข้าใกล้พระวิญญาณสิครับ ในคริสตจักรเราจึงมีโปรแกรมการเข้าหาพระวิญญาณบริสุทธิ์โปรแกรมการเข้าใกล้พระเจ้าตลอดเวลาทุกวันอาทิตย์เราจึงขอวันหนึ่งแปดโมงเช้า มาเข้าใกล้พระวิญญาณบริสุทธิ์กัน ใครมาก็ได้ไปใครไม่มาก็ขาดไป สติปัญญาจะต้องมีการทวนซ้ำทบทวนเหมือนกันให้ปุ๋ย นะครับจะต้องใช้เวลา นะครับการเดินกับพระเจ้าไม่ใช่การกินยาบ้าเห็นไหมครับกินปุ๊บแล้วจะแล้วจะกระโดดปั๊บมันเป็นเหมือนกินอาหารที่ประโยชน์ต้องใช้เวลานะครับเราต้องอดทนรอคอยเหมือนกันนั่นคือประการที่สองนะครับประการที่สาม คือการตระหนักว่าเรามีความสามารถใหม่ที่จะปฏิเสธได้แล้ว นะครับเราอาจจะไม่คิดว่า เราจะมีฐานะดีกว่านี้ เราอาจจะไม่คิดว่าเราจะมีสุขภาพดีกว่านี้ได้หรือ นะฮะแต่เราต้องเปลี่ยนความคิดใหม่ว่าตระหนักว่าเมื่อเรามาเชื่อพระเจ้าเรามีความสามารถใหม่ที่จะปฏิเสธตัวเองได้แล้วที่จะสู้กับเนื้อหนังตัวเองได้แล้วนะครับในโรมบทที่แปดข้อเก้าบอกว่าถ้าพระวิญญาณของพระเจ้าทรงสถิตอยู่ในท่านทั้งหลายจริง แล้วท่านก็ไม่ได้อยู่ใต้เนื้อหนังแต่อยู่ใต้พระวิญญาณเห็นไหมครับ เราไม่ได้อยู่ใต้เนื้อหนังแล้วเราไม่ได้อยู่ใต้อารมณ์ของเราแล้ว แต่อยู่ใต้พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระวิญญาณสามารถจะให้พลังใหม่ ในการที่เราจะปฏิเสธสิ่งที่จะมาทำลายเราได้ เราต้องเรียนรู้ในการใช้พลังงานนั้น มีหนังเรื่องนึงน่าสนใจเรื่อง ที่มนุษย์กายสิทธิ์อะ สี่กายสิทธิ์ แฟนแฟน เรื่องอะไรนะฮะ สิยกุมารโอ้โห Fantastic Four ใช่ไหมครับ มีมีคนหนึ่งที่เป็นมนุษย์ไฟพี่น้องมีใครดู Fantastic Four ไหมครับดูใช่ไหมมีคนหนึ่งที่เป็นมนุษย์ไฟเห็นไหมครับที่มันเป็นไฟอ่ะ มันก็เริ่มต้นในการลองบังคับไฟตอนแรกมันก็บังคับไม่ได้ไง แต่ตัวมันมีฤทธิ์อำนาจเป็นไฟแล้ว จริงไหมครับ ผมดูเรื่องนี้นะผมนึกถึงพระญาณบริสุทธิ์ทันทีเลยเพราะเป็นอะไรไฟไฟคล้ายๆกัน คือพระญาณเป็นเหมือนไฟมาอยู่กับเราไงแต่เราต้องรู้จัก control เห็นไหมครับต้องฝึกควบคุมต้องฝึกคุ้นเคยกับพระญาณบริสุทธิ์ที่อยู่มันอยู่ในตัวเราแล้ว ดังนั้นเราจึง คนนี้มันคงไม่หาไอ้ที่ยิงแก๊สมามาจุดเตาแก๊สมั้งจริงไหมครับเพราะประตูมันเป็นไฟอยู่แล้วเพียงแค่ฝึกควบคุมก็อาจจะจุดแก๊สได้ เผลอๆจะต้องการหุงข้าวเนี่ยก็ รู้สึกคิดเล็กน้อยมากเลยนะฮะ <laughs> ก็สามารถจะจะจุดไฟได้ เพราะนั่นเหมือนกันเราต้องตระหนักว่าปัญหาที่เราเจอนั้นเรามีพลังที่สามารถจัดการได้ไหมครับ นี่คือจุดเริ่มต้นของการอวยพรของพระเจ้าก็คือพระเจ้าจะอวยพรตามการตระหนักของเรา หรือเรียกว่าตามความเชื่อของเรา นี่คือส่วนของเราที่เราต้อง ต้องบิวเอง เราไปเหมือนกับ Fantastic Four ซึ่งได้พลังพิเศษมาแล้วแต่เหลือแต่ว่าเราจะฝึกใช้ไหมเราจะออกแรงไหมเราจะทดสอบดูไหมเราจะลองกระโดดดูจากตึกดูไหมว่าเราสามารถบินได้ด้วยไม่ได้พูดถ้าไปโดดโดดตึกนะครับแต่ประมาณว่าทำในสิ่งเราไม่คุ้นเคยมาก่อน เราจะลองกล้ารับโครงการนี้ไหมว่าเราสามารถทำได้ เราลองงานระดับประเทศดูดีไหม เราลองตัดสินใจดูไหมว่าเอาละจองตั๋วเลยภูเก็ตไม่เป็นไรเดี๋ยวพระเจ้า support เรื่องเงินให้อะไรอย่างเงี้ย เราจะลอง กล้ารับสิ่งนี้ดูดีไหมนะครับหลายคนนั้นขาดพระพรไปเพราะว่าไม่กล้ารับพระพรพระพรนั้นมาจากงานรับใช้เสมอเอเมนไหมครับ ตระหนักว่าเรามีความสามารถใหม่ที่จะปฏิเสธได้แล้ว เราทำตระหนักว่าเราทำได้มากกว่าที่เราคิดอะไรอย่างเงี้ย เราสามารถดีกว่าที่เราเป็นอยู่เอเมนไหมครับนั่นคือประการที่สามที่เราต้องคิดใหม่นะเป็นความคิดที่มาสู้กับความคิดเดิมที่เป็นความคิดว่าเราล้มเหลวแน่นอนเราละอายแก่ใจเราไม่มีกำลังเป็นต้นประการที่สี่ก็คือเปลี่ยนความคิดให้มุ่งไปที่พระเจ้าเมื่อเรากลัวแทนที่จะมุ่งไปที่สถานการณ์ นะครับ เปลี่ยนความคิดไปมุ่งที่พระเจ้าเมื่อเวลาที่เรากลัว ตอนเราเจอความกลัวนะ